ปล่อยจริงครับ ปล่อยจริงครับ
จริงก็เก็บไว้เอาราคาก็ได้เอาราคาก็ได้
เฮ้ยคนดูบอกว่า
เออองค์เนี้ย
แท้จริงเหรอ เฮ้ยเพื่อน
แต่มันมี
ขอดูดิ
โอลิซิตี้กันด้วยนะการ enjoy กันนะครับนี่เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันจะออกโดยประมาณเดี๋ยวผมอ่านจะได้ฟังนะนอนกี่โมงออกกี่โมงวันนี้เพื่อนออกเย็นแล้วมันก็ส่งรูปเหี้ยอะไรไหมดิฟโคราชอ่ะผมก็คุยเล่นกันปกติมันก็ไปดูองค์อื่นก่อนนะพัทยาแล้วนะครับพระเนี่ย
จริงๆสาระพ่อมาเลยก็คืออยากอยากให้พี่โอกิเขามาดูให้
ใช่ แต่เอาจริงอะเพื่อนมีโอกาสแท้นะเอาจริง
ขอให้มีขอให้มีแท้จริงๆสาระ
แต่กูว่านะเว้ยไม่ต่ำกว่าแสน
แต่แต่อันเนี้ยเลี่ยมเลี่ยมทองเลี่ยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี่ยมทองเพชรทุกอย่างเลย
อันไหน เออ
ของพ่อตั้งแต่สมัยนานแล้ว
ไหน
นี่นี่เห็นปะ
เลี่ยมทองโอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมีโอกาสถึงล้านแต่ต้องดูองค์เก่าๆเพื่อนต้องหาองค์เก่าๆนี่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 ต้อง
โคตรลุ้นอ่ะเนาะไอ้เหี้ยใครที่มีพ่อแม่เก็บเทาะเก็บพระไว้อ่ะไอ้เหี้ยเนาะแล้วเอาออกมาว่าแท้หรือหรือปลอมอ่ะไอ้เหี้ยดูแบบเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรเงี้ยผมไม่มีเลยอะ
ต้องดูนี่นี่นี่อันนี้ผมไม่รู้นะคือต้องบอกก่อนนะว่าเราสองคนไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเรื่องพระ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เลยดูพระ
แล้วโคตรพ่อจริงจังนะพี่
ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าข้างในก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อน
อันนี้เอาแบบจริงจังนะพี่ช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้เลยโอ้โหพระเพียบเลย
โอ้โห พี่ดูพระอันนี้พระของเพื่อนผมนะครับพี่
ก็ตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้มาอันนี้มาจากไหนเนี่ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่โคตรพ่อแม่ครับ
โอ้โหแม่เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
แม่เขาเดินมาเขายิ้มยิ้มแล้วอ่ะเขากูมองว่าเขาน่าจะมองกวาดสายตาโดยรอบแล้วอ่ะแล้วเขายิ้มยิ้มอ่ะ
โอ้โห
พี่พี่พี่ช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
อันนี้คือผมคิดว่าอันนี้ฝั่งนี้แท้แต่ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งก็ได้
แล้วรู้ได้ไงฝั่งนี้แท้ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยดูอีกที
เอ่ออยากให้พี่ดูฝั่งนี้ให้ให้ให้หน่อยแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อ่า อันนี้คือของของของเพื่อนผมหมดเลยนะครับพี่
อืมของพ่อทั้งหมดเลย
อ่าของพ่อครับของพ่อครับ
แล้วแล้วเอาเอาออกมานี่พ่อเขารู้ไหมเนี่ย
อ่าบอกเขาแล้วครับว่าจะเอาเอามาให้รุ่นพี่ดู
อ๋อ อืม
เป็นไงบ้างครับพี่
มีมีองค์แบบสักแสนสักล้านให้เพื่อนผมไหมครับพี่
เอาแบบตรงๆนะแบบไม่โกหกกันเลยนะพี่
เขาอายุเท่าไหร่วะ
โอเค
พี่อ่านเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
แท้บอกแท้
วันนี้หลวงปู่แหวนนะเนี่ย
หลวงปู่แหวนอ่าใช่ครับ
มึงรู้เหรอ
นี่อันนี้เลี่ยมทองนี่เลี่ยมทองนี่เลี่ยมเก่านะ
โอเคครับพี่
นี่หลวงปู่ทวดโอ้อันนี้อันนี้เลี่ยมทองทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับพี่
นี่รู้ไหมเนี่ยนี่เลี่ยมทองหมดเลยนะ
อ่ะ ผมผม
น่าจะน้องผมเหรอสามสิบสามสองเองเหรอใช่เหรออายุน้อยอะ
ผมไม่รู้อันนี้ของพ่อครับตั้งแต่
เออหน้าเขา
อันนี้เลี่ยมทองหมด
เก็บเก็บมา
เด็กๆอยู่นะ
เลย
ว้าวโอ้โห
เขาเด็กอยู่เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยถ้าพี่อ่านพูดอย่างนี้
อันนี้หลวงพ่อเดิมนะแต่ว่าเป็นรุ่นหลังแต่ว่า
ประมาณเท่าไหร่ครับ
เลี่ยม เลี่ยมเก่ามากอันนี้ก็
โอ้
มึงไม่ถามประวัติศาสตร์เลยเหรอเพื่อน
ประมาณ
ไม่เป็นเพื่อนคุณพูดไอ้นี่
มึงถามแต่ราคาเหรอ
หมื่นหมื่นกว่าบาท
ฮะ
เฉพาะเฉพาะทองอย่างเดียวพระพระยังเป็นรุ่นหลังรุ่นหลังใช่รุ่นหลัง
อ๋อ อ๋อรุ่นหลังเฉพาะทองหมื่นกว่าบาทแต่พระเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ อันนี้คือแยกให้ดูอันนี้คือพระเลี่ยมทองทั้งหมดเลย
โอโอเคครับ
อันนี้แหวนเลยครับพี่
ดูได้ยันแหวนเลยเหรอ
อ้าวดูได้เดี๋ยวพี่ของจริง
โอ้โห
อันนี้ปลอม
อ่าโอเค
ทองเหลือง นี่ทองแท้เนี่ย
องค์ละกี่บาทครับพี่หลักร้อยไหมพี่
ร้อยเหี้ยอะไรของมึง
อันนี้ อันนี้ประมาณห้าพันหกพันราคาทองพระเองไม่เล่นกัน
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
เฮ้ยนี่กองนี้นี่เป็นพระเลี่ยมทองนี่เลี่ยมมาตั้งแต่สมัยก่อนหมดเลยนะ
อ่าผมผมก็ไม่รู้
อืม เป็นแบบเลี่ยมโบราณนะเลี่ยมเก่า
ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง อ่ะใช่ครับ
ใช่เลี่ยมเก่าไม่ใช่
มึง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 โลกอะไรเนี่ยเพื่อน
โอ้หน้ากล้องแล้วกูกูกลัวไอ้ไอ้พวกประหลัดขิกอย่างนี้มันมีราคาไหมครับ
อันนี้แท้ไม่รู้ที่
อ่าฮะ แท้ไม่รู้ที่
แท้ไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัด อันนี้เป็นเป็นพระแท้เป็นพระแท้เป็นพระเก่าด้วยถ้าสวยๆเนี่ยเฉพาะพระเนี่ยเล่นกันประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
อุ้ย
อ่า
เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดวัดช้างให้
เฮ้ย ห้าหมื่นหกหมื่นว่ะ
อันนี้แท้ใช่ไหมครับ
แท้
เฮ้ย
ดูง่ายเลี่ยมทองเก่าอันนี้ปู่แหวนนี่แท้หมดเลยอันเนี้ย
เฮีย
ผม
ตัวอันเนี้ยส่วนใหญ่แท้หมดแต่ว่า
เพื่อนกูได้เงินแล้วเว้ย
ยังเล่นกันไม่แพงอันเนี้ยพระมีราคาแต่ว่าพระสึก
อ๋อโอเคครับ
ใช่อันนี้ก็
มีมีมีหลักแสนไหมครับพี่
อันเนี้ยปิดตาหลวงปู่โต๊ะ
ครับผม
จัมโบ้เนื้อเกสร
อืม
อันนี้ราคาได้ประมาณสามแสน
ฮะ
องค์นี้อันนี้เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกน่าจะมา
ใช่เหรอ นัดปะเนี่ย เห็นคิงกูทำท่าทางสามแสนเลยเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีหลักแสนไหมครับพี่
อันเนี้ยปิดตาหลวงปู่โต๊ะ
ครับผม
จัมโบ้เนื้อเกสร
อืม
อันนี้ราคาได้ประมาณสามแสน องค์นี้อันนี้เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกน่าจะมาล้านบวกลบ
โดนปั่น อุ้ย
อีวัดสัตหีบรุ่นแรก อันนี้ราคาได้ประมาณสามแสน องค์นี้อันนี้เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกน่าจะมาล้านบวกลบ ราคาคร่าวๆ
เอาเอาจริงๆไหมเนี่ยพี่
จริง
มึงจะสั่น
เท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยมึงจะสั่นเพื่อน
ไม่ไม่ไม่เท่าเท่าไหร่นะครับ
ประมาณล้านกว่าบาท
เฮ้ยเหี้ย
อันนี้อันนี้ผมเห็นเขาแบบในนั้นเจ็ดเจ็ดแปดแสนนะ
อ่าถ้าเจ็ดแปดแสนเนี่ย มันต้องเป็นพระสวย
โอเคครับ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นพระสภาพไม่ค่อยสวยมาก
อ๋อโอเค
อ่า
แต่ว่าเป็นเป็นเนื้อเกสรอันนี้ถ้าเป็นใบลานก็เล่นกันประมาณแสนบวกลบ
อุ้ยแสดงว่าโคตรพ่อเอ้ย พ่อกับแม่มึงอ่ะมีเยอะมีพระเก็บไว้ดีมากเลยนะนี่
อ่าใช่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 พวกเนี้ยพระแท้เลี่ยมทองแท้ทั้งหมด
และและตรงนี้อะครับพี่ตรงตรงนี้
อันนี้อันนี้เป็นพระแท้เหมือนกันเนี่ยแท้แต่ว่า
เห็นไหม
แต่แต่ว่า
ไม่มีราคาพระใหม่
ไม่มีราคา
อันนี้พระใหม่
อ่าผ้าใหม่
อ๋อผมจะได้เป็นความรู้ไงพี่
อันนี้ที่อันนี้อันนี้ที่คัดมานี่คือเป็นพระอ่ามีอายุแล้วกันใช้คำว่ามีอายุแต่ว่ายังไม่เล่นกัน
โอเคครับ
อันนี้เล่นกันแต่ก็ สึกสภาพไม่สวยก็ราคาจะ drop ลงมา
โอเค
พระถ้าสวยแพงถ้าไม่สวยราคาหายเยอะมาก
อ๋อ
องค์นี้ล้านเท่าไหร่นะครับพี่
องค์นี้ถ้าถ้าพี่ดูสภาพนี้พี่ซื้อล้านหนึ่ง อ่ะคู่เนี้ยคู่เนี้ยล้านหนึ่งแสน
ถ้าแท้ใช่ไหมครับพี่
อืมคู่นี้ล้านหนึ่งแสน
ไม่เมื่อกี้พี่บอกผมว่าอันนี้สามแสน
ก็อันเนี้ยราคาประมาณสามแสนราคาขายไง
โอเคครับ
อันเนี้ยประมาณล้านบวกลบแต่ว่า
ไอ้เหี้ยน่าโคตรน่าสงสารวาลีอ่ะไอ้เหี้ยแบบว่า มาแล้วล้านหนึ่งเหี้ยเงินล้านหนึ่งด้วยไอ้สัส
พี่ซื้อตาเนี่ยคู่เนี้ยล้านหนึ่งแสน พี่ก็ต้องเอาไปมีกำไรถูกไหมพี่พี่ลงทุนล้านหนึ่งแสนพี่
เออเอออ่า ได้ได้ได้
แต่ไม่ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือพี่อาจยังไม่ชัวร์ว่าแท้ไงแต่ว่ามีโอกาสแท้
อ่าต้องแกะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ต้องแกะ ต้องแกะมา
ได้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 ครับพี่ได้
ต้องแกะดูไหมพี่
แกะ
ต้องแกะดู
ต้อง
ต้องแกะดูแล้วแกะมาไม่แท้
ถ้าแล้ว
ถ้าไม่แก่ครับพี่ได้ไหม
ต้องบอกว่าเวลาเขาซื้อซื้อขายพระกันเนี่ยอ่าถ้าพระที่เล่นกันเป็นล้านเนี่ยเขาจะต้องแกะดูขอบ
พี่อั๋นมีมาแกะไหมครับ
อืม อันนี้เขาแกะได้อยู่แล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้ล็อกไว้
อืม
เขาต้องแกะดู
โอกาสแท้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่
ก็มีโอกาสแท้ต้องดูต้องแกะดูถ้าไม่แกะ
เท่าไหร่นะครับพี่
ล้านกว่าบาท
คู่
แต่ขอให้ได้หลักล้านเลยเฮียกูจะได้ไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วย
คือ
คู่เนี้ยล้านหนึ่งแสนพี่ซื้อขายไหม
ขายขายครับขาย
อ่าล้านหนึ่งแสน
ขายขาย
เท่าไหร่นะครับพี่
คู่นี้พี่ซื้อล้านหนึ่งแสน
โอเคเอาเอาเอาพี่
โอ้ย มึงรีบเฮ้ยมึงมึงคิดก่อนไหม
เอาเอา
โทรโทรโทรถามพ่อก่อนไหมพ่อ
ไม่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 ครับแกไม่รู้เรื่องแกเพราะว่าผมเอามาให้
แล้วถ้าคลิปนี้ออกไปโคตรพ่อโคตรแม่ เขาจะมาจับพี่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับเดี๋ยวผมเคลียร์กับแม่งเอง เคลียร์กับพ่อกับแม่ แม่งเอง เคลียร์กับพ่อกับแม่เองโทษครับ
ไม่ใช่
แล้วพี่จะโดนรับของโจรไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับอันนี้จริงๆสาระของของของ
ชัวร์นะ
พ่อแม่ผม
เออส่งกับพี่พี่อันโอเคส่งเดียวกันเลยก็เฮียแล้วเขาหล่อผมเยอะ
อันอันอันนี้เป็นบันทึกเป็นหลักฐานไว้นะ
อ่าหลักฐานได้เลยครับ
แล้วถ้าพี่ซื้อจบล้านหนึ่งแสนนี่คือไม่
พี่เขา หล่อผมเยอะ
ได้ครับ
ไม่ไม่โดนรับซื้อของโจรนะ
กูนี่ทรงขายา
ไม่โดนครับไม่โดน
ชัวร์นะ
ไอ้สัตว์
ครับเอา
ลองแกะดูไหมครับพี่
ตอนนี้อ้วนเตอะแล้ว
เอาเอาเป็นเงินสดได้ไหมพี่ไม่หรือว่าเงินโอนได้ได้ครับพี่
ได้ได้ได้ ได้ขอขอพี่แกะดูก่อนนะ
ได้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 ครับพี่แต่ขอให้ได้หลักล้านเลยเฮียกูจะได้ไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นด้วย
ตอนนี้อ้วนแล้วไอ้เฮีย
มึงได้เงินล้านแล้วเว้ยเอาผ่าน
รู้รู้รู้จักไหมเหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรกอ่ะ
อ่ะรู้รู้ครับพี่ขอให้แท้นะพี่ ล้านหนึ่งแสน
เอออันนี้ของจริงของจริง
อันนี้ถ่ายไว้จริงๆนะ
เออประเด็นคือพ่อมึงเก็บไว้ตั้งนานเว้ยยังไงก็ของแท้ ยังไงก็ของแท้
อันอันนี้
ล้านหนึ่งแสนแล้วพี่อั๋นเขาให้แล้วด้วย
ผมครับพี่ผมครับผมครับขอบคุณนะครับพี่ที่มาดูให้
ไม่จริงตัวจริงพี่อย่างเท่มึงเคยเห็นกูแล้วไงไอ้สัตว์ไอ้วัน
ขอแกะดู มองไม่เห็นมาขอดูไฟก่อน
เป็นไงบ้างครับพี่
โคตรกดดันอะ
โอ้เสียดายมากเลยอะ ไม่งั้นได้ตังค์เลยว่ะเมื่อกี้พี่ดูตรงนั้นมันมืดพี่พี่มองไม่ค่อยเห็น
สรุปว่า
ไม่ไม่ไม่แท้ต้องขอโทษทีด้วย ไม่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 แท้ไม่ไม่ไม่แท้
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
กี้มันมืดพี่มาดูตรงนี้พี่ไม่ตาลายด้วยพอดีมันยังไม่ได้นอน
เฮ้ยเอาดีๆพี่พี่ดูดูดูก่อนพี่ดูดูอีกรอบดูอีกรอบพี่ดูอีกรอบเอาสาระสาระพี่ผมขอขอเอาแบบสาระจริงจังพี่ ดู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 ให้ผมหน่อย
ไม่แท้จริงว่ะตาไม่ไม่แท้จริง ไม่แท้จริงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันต่อไป
เอ้ยจริงเหรอพี่
จริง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 
ไม่ไม่พี่ดูอีกรอบก่อนไหม ไม่มันยังไม่ได้แกะ ดูดูเลยนะพี่
อ่าเมื่อกี้มันมืดพี่มองไม่เห็นพอดีพี่มามองตรงไฟแล้วพี่ดูว่า
มึงลอง
ไม่พี่เอาสาระผมขอจริงๆ
เอ้ยเอ้ยไม่แท้จริงไม่แท้จริงถ้าถ้าแท้พี่พี่ซื้อเราแล้วล้านหนึ่งแสนนะจริง มัน
โอ้ยเหี้ย
ไม่
พี่เอาดีๆพี่เอาดีๆ
ไม่
ไม่
ผมผมถามพี่ดีๆเอาแท้ไหม พี่ให้ผมเอาที่จริงๆ
มัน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 ไม่แท้
ไม่ไม่แท้จริงไม่แท้จริง
มันไม่แท้จริง
อันนี้เหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรก
มันมันได้เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้ารุ่นแรกขายได้ล้านกว่าบาท
อันอันอันนี้เท่าไหร่ครับ
อ่า
อ่ะอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเด็กวัดสร้าง ไม่ไม่
ไม่มีราคาเหรอ
ก็คือถ้าถ้าเป็นหลวงปู่สร้างเนี่ยขายได้ล้านกว่าบาทแต่ว่าอันเนี้ยดูแล้วน่าจะไปไม่ถึงหลวงปู่น่าจะเป็นเด็กข้างวัด
เด็กวัดสร้าง
ก็คือก็คือเก๋
นั่งก่อน
นั่งก่อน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 เพื่อน
มานั่ง ไม่พี่พี่ดู
ไม่ไม่คือตอนแรกอ่ะกูเข้าใจอยู่ว่าคือพี่อ่านเขามองแบบ
เฮ้ยมันได้ตังค์อะไรเนี่ย
เออ
โอ้ยเฮียถ่ายมาโอ้โหกลัวมันตั้งใจนะเว้ย
กูไม่รู้
นี่มาจากไหนเนี่ย
โคราชครับ
โคราชเลยเหรอโอ้โหไปตายแล้ว
ใช่ เท่าไหร่ครับ
แม่งองค์นี้ก็เรียบร้อยว่ะ ไม่ขายได้
ปิดตาโบ
อันนี้ก็ ไม่แท้ว่ะตา
สรุปไม่ได้เงินเลย
เอาดีๆพี่ผมผมผมถามจริงสาระสาระ
มันไม่ไม่แท้จริงไม่งั้นพี่ซื้อแล้ว
ไอ้เหี้ย
ร้านนี่พี่
โอ้ยเฮียอายไอ้เหี้ยลบ
พี่พกตังมาแล้วพกตังมาด้วยกะว่าจะมาซื้อเลยวันนี้
เฮ้ยลบลบคลิปไหมลบคลิปไหมไอ้เหี้ยอาย อายอายว่ะ
ลงคลิปอะไรไม่รู้ ไม่รู้
มันอาย
ไม่
ไม่
ไม่แต่ว่า
ไม่หยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ไม่ไม่แต่ยังมียังมีพระแท้อยู่ตั้งหลายองค์
ไม่ไม่ไม่หยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะ
แต่แท้ใช่ไหมครับ
ไม่แท้
ไม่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 อ่ะ
หยอก ไอ้เหี้ยตาไม่รู้จะเชื่อใครดีนะไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
หยอกเล่นอ่ะ
แต่แท้ใช่ไหมครับ
ไม่แท้
ไม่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 อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเฉลยให้ฟังกันพี่คือกูเตรียมกับพี่อ่านว่าจะหลอกมึง
อ่า
หลอกกูเรื่อง
ว่าให้พระหลักล้านแล้วบอกว่าเก๊
ตอนที่เตรียมกันอ่ะคือบอกมันอันนี้ดันมีพระหลักล้านจริงตอนที่คุยกันไว้เนี่ยคือแบบว่ากะบอกว่าเฮ้ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีพระอ่าองค์ละหลักล้านแล้วบอกว่าไม่แท้ใช่ไหมบอกว่าเก๊แต่ว่าพอมาดูหน้างานเนี่ยดันมีพระที่แบบว่าถ้าแท้เนี่ยมีมูลค่าเป็นล้านจริง ก็คือตอนที่พี่เดินทางมาเนี่ยพี่ยังไม่เห็นหน้าพระเลยนะพี่ยังไม่รู้ว่ามีพระบ้าง
อ๋อ ครับ ครับ ถูกต้อง
แต่เหรียญเนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะแต่พอดูแล้วแม่งไม่แท้จริงเว้ยแต่ถ้าแท้ขายได้เป็นล้านจริงหลวงพ่ออีวัดสตรี
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ว่าไอ้ที่ที่แกบอกอ่ะ
ตาคือคนที่โชคดีหนึ่งใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตาคือหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเศษหนึ่งอ่ะที่ไม่แท้
ไม่ต้อง
ไม่อ่ะ
เลิกถ่ายคลิปเถอะไอ้เหี้ยกู
อ่ะ ไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แกบอกอ่ะ
ตาคือคนที่โชคดีหนึ่งใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้
ควร
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะตาคือหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเศษหนึ่งอ่ะที่ไม่แท้
ควรดีใจไหมเนี่ย
เนี่ยไม่ต้องถ่ายเลิกถ่ายคลิปเลยไอ้เหี้ยกูอายว่ะ
ไม่อ่ะ มาอ่ะ เอาอันอ่ะ
ออกไปไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้เก็บกลับเก็บกลับบ้านไปอันอันนี้แท้แน่นอน
ปล่อยได้เท่าไหร่ครับวันนี้
ก็ก็อ่า
พี่ให้ได้เท่าไหร่
อันนี้ก็ถ้าพี่ซื้อก็น่าจะประมาณอ่าสองหมื่นอ่าอันนี้สองหมื่นนี่สามหมื่นสามหมื่น
หลักหมื่นหมดเลยไม่มีแสนเลยเหรอครับ
สี่อ่ะห้าหมื่นแล้วกันห้าหมื่น
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยโทษครับ
อันนี้อันนี้พระแท้อันนี้แท้จริงพระแท้และแท้จริงด้วยแล้วก็ทองแท้ด้วยแต่ว่ายังไม่มีราคาอันนี้อ่ะให้อินเสิร์ตไว้ก่อนอ่ะ
ไม่พี่แต่แต่ว่าอันนั้นพระของตะอันนี้คือพระของผมครับพี่อั๋นอ่ะอันนี้อันนี้คือไอ้เรื่องตรงนั้นอ่ะคือตัดออกไปนะ
อ่าอ่า
กูว่าของคิงอ่ะแท้เพราะว่า ทรงคิงน่าจะพ่อพ่อเป็นรุ่นน้องอะไรนะอาเป็นตำรวจหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะคนที่เป็นฝั่งตำรวจน่าจะเล่นพระแท้ปะ ถ้าผมเดานะ
คือจบไปแล้วนะครับพี่เพราะว่ามันมัน
อ่าถ้าผมเดานะ
โอ้ของกูปลอมหมดเลย
เก๊
ไม่เดี๋ยวรอบหน้าไปเอามาใหม่เดี๋ยวรอบหน้าไปขนมาใหม่
ดูเด ลองดูของคิงดิผมว่าของคิงอ่ะน่าจะแท้
ไม่พี่พี่ดูข้องใจของผม
ไม่ไม่แท้จริงไม่
มันล้านกว่าบาทมันมันดูดู
เดี๋ยว เดี๋ยวตากลับไปใช่ไหม
ครับ
ตาเดินไปถามพ่อบอกพ่อเอามาจากไหน
โอ้
เอาเอาไปคืนเขาบอกงี้พ่อพ่อไปคืนเขา
ไม่มันเก๊จริงๆเพื่อน
เฮ้ยมันลบลบคลิปจากกูอาย
อันนี้คือพระของผมที่พี่ผมเคยส่งให้พี่อ่านดูแล้ว
อ่า
มันมีอะไรบ้างครับพี่
ใช่ใช่ใช่อันนี้แท้แต่ว่าพระใหม่
พระใหม่อ่าโอเค
อ่า อันนี้พี่เห็นในรูปคร่าวๆพี่ดูแท้อยู่แล้วอันนี้อันนี้เรียกศิวลีหลวงปู่โต๊ะ
อ่ะ ครับ
อ่าเนื้อเกสร
เขาเรียกทำมาหากินขึ้นใช่ไหมครับ
ขอให้ปลอม
โภคทรัพย์โภคทรัพย์โภคทรัพย์
น่าน่าจะปลอมนะครับ
อันนี้แท้อันนี้แท้
อ่ะอะไรของกูมึงจะน่าจะปลอมอะไร
อันนี้แท้จริง
เออเห็นปะ
ศิวลีหลวงปู่โต๊ะ
เห็นปะ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็เล่นกันหลายๆหมื่นไม่ไม่ไม่ถึงแสนเลยหลายหมื่น
เออ
อันอันนี้อันอันนี้
ถ้าจะแพงก็จะต้องเป็นใบลานแพง
อ๋อ
อืมอันนี้กี่หมื่นครับพี่
อันนี้องค์เดียวแรกนี่ได้ทั้งกองอ่ะ
โอ้ เอาดีๆพี่
จริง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 
สัตว์
อ๋อ
อันนี้กี่หมื่นครับพี่
อันนี้องค์เดียวแรกนี่ได้ทั้งกองอ่ะ
โอ้ เอาดีๆพี่
จริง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 
สัตว์ เก็บเก็บเก็บใส่ถุง
เก่งก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยฮาหน้านิ่งด้วยสัตว์
อันอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้หลวงปู่อันนี้ปิดตาปู่เฮียงอันนี้
อันนี้ถ้าแท้กี่บาทครับพี่
ไอ้ไม่
อ่ะ
อันนี้ปิดตาวัดอ่างศิลา
อันนี้ ของพ่อผมอันนี้อันสุดท้ายเลย
อันนี้อันนี้แท้อันนี้นะหลวงหลวงปู่นะ
ไม่รู้
หลวงปู่อะไรวัดจิงกาเบลอะไรที่พี่เคยบอก
หลวงปู่สี่วัดไร่เชิง
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหตา
โทษครับเอาจริงๆพี่พี่ช่วยหน่อยได้ไหม
ห้าหมื่นพี่ซื้อกองนั้นอะ
โอ้เดี๋ยวถามพ่อก่อนครับ ก็มึงไม่เห็นช่วยกูเลยกูบอกหลักล้าน
กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้วแต่ของปลอมแท้ไหมครับพี่
ไอ้เหี้ยบอกปลอม
มันต้องแกะดูอีกทีเอาไว้เดี๋ยวนี้พี่ดูให้แล้วกัน
ประมาณเท่าไหร่ครับคร่าว
ก็เล่นกันหลักแสนนะ
ๆแล้วไอ้นี่ล่ะครับพี่
อันนี้ประมาณ สี่ห้าหมื่น
อ่ะอ่ะ
อันอันนี้ประมาณหมื่นหนึ่งอันนี้ทองแท้อันนี้พระแท้แต่พระไม่เล่นกัน อันอันนี้อันนี้ก็
ร้านมึงอยู่ไหนละหนึ่งหนึ่งร้านมึงอยู่ไหนฮะ
ไอ้เหี้ยคนเล่นพระนี่เก่งเนาะหมายถึงทั้งรู้ทั้งเรื่องทองทั้งเรื่องอะไรด้วยเนาะ
มาตั้งแต่
ไม่แต่ว่าอันนี้จำนำได้นะ
ทองด้วยรู้ว่าไหนแม่งคือแท้ไหนคือไม่แท้
อันนี้อันนี้ทองแท้หมดเลย
ไปต่อได้ไหมพี่ราคาไปต่อได้ไหม
ไปต่อได้
อ่ามึงก็ต่อรองกับเขาสิว่าจะขายเท่าไหร่อ่ะ
แล้วตอนนี้ทองบาทละห้าหมื่น
อ๋อคือตอนเนี้ยฟังฟังนะเขาไม่ได้ซื้อพามึงเขาซื้อทอง
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ของปลอมกูมีเยอะแล้ว
ไม่ต้องถ่ายลงได้ไหมไอ้ที่กูอาย
ก็อะไรวะเดี๋ยว ผมว่าชอบชอบดูเว้ยคนที่ซื้อขายพระอะผมชอบดูพวก เอ็มหัดเทพ ใช่ป่ะ แล้วก็ พี่บอยผมชอบดูพี่บอยท่าพระจันทร์สุดละ ต่อราคาโคตรมันอ่ะแบบว่าแบบ ผมชอบเขาแบบว่าสมมติถ้ามีคนเปิดมาสูงอ่ะ เปิดมาสูงเขาจะไม่ต่อราคาแล้วเขาก็จะไม่เอาเลยถ้าเขาบอกว่าไม่เอาก็คือไม่เอาเลยนะเว้ย